ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ตัวผมเองนะครับทำเพื่อ เอาไว้ให้ตัวเอง ทบทวนนะครับ หรือว่าไว้ดูตอนที่ <coughs> ลูกค้าจะมีการมาเปลี่ยนจอนะครับ Nova ห้า ที ครั้งต่อไปนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ผมทำการแกะเครื่องแล้วนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแกะ ยากแล้วก็ซับซ้อนสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยตัดสินใจทำคลิป ครับเพื่อเอาไว้ดูครั้งหน้านะครับว่า เราจะแกะเครื่องโดยวิธีไหนนะครับ ไม่ว่ากรณีที่ลูกค้าจะมาทำการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแบตนั่นเองนะครับ ตัวนี้ งานนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนหน้าจอนะครับ แน่นอนนะครับ ก็ มาดูที่ด้านหลังก่อนนะครับ หนึ่งจะทำการลอกฝาหลังนะครับ ลอกฝาหลังออกไปนะครับ แบบนี้นะครับ ลอกฝาหลังเสร็จนะครับ เราก็จะเจอน็อตนะครับ น็อตต่างๆพวกนี้นะครับ แกะออกนะครับผมเรามาระวังเรื่องของอ่าไอตัว ไอเขาเรียกว่าแพรนะครับ แพรสแกนนิ้วนะครับ แพรสัญญาณต่างๆเหล่านี้นะครับ ต้องแกะให้ระมัดระวังแล้วก็ ตัวนี้เดี๋ยวผมแกะตัวจอนี้ก่อนนะครับ น็อตนะครับน็อตแต่ละตัวผมก็จะเอาวางเรียงไว้นะครับ แล้วก็แต่ละตัวนี้จะมีการสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยต้องแปะไว้นะครับ บางตัวตัวเล็ก บางตัวตัวใหญ่นะครับ เลยต้องแปะไว้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าถ้าใส่ผ้านี้น่าจะทะลุไปที่จอแน่นอนนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะขอบตรงไอ้ที่เราถอดน็อตเมื่อกี้นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะบางนะครับ นี่เลย ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ บางมาก ต้องค่อยๆนะครับ มัน อาจจะหักได้นะครับ ตัวนี้เหมือนขอบ iPad เลยนะครับ เหมือนขอบ iPad นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มีตัวมอเตอร์สั่นนะครับ ไอตัวโครงเหล็กอยู่ด้านบนนิดนิดเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ มีโอกาสที่มันจะ หักจะขาดได้นะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ผมเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ ตัวนี้จอยังติดอยู่นะครับ ตัวนี้ผมจะทำการเปลี่ยนจอนะครับ เปลี่ยนจอนะครับ ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ทำการถอดแบตเตอรี่นะครับก็ตามสัญลักษณ์เลยนะครับหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ดึงแบตเตอรี่ออกสามนะครับ นะครับ แล้วก็ลอกตัวนี้นะครับ สำหรับที่เราจะเอาแพ จอออกมานั่นเองนะครับตัวนี้ นะครับ แปะไว้ตรงนี้นะครับ อ่า ปั๊บนะครับดึงแพจอแพจอจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่แพตูดชาร์จนะครับผม ทำการลอกจอจุดที่ต้องระมัดระวังคือ กล้องนะครับที่อยู่ตรงมุมนะครับตรงมุมตรงนี้นะครับ พอกล้องหน้า Nova ห้า ที จะอยู่ตรงมุมนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับตอนนี้ผมแกะละ ครับใช้เวลาแกะนานพอสมควรนะครับแน่นมากนะครับ สำหรับ เบื้องต้นการแกะนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ อัดจอนะครับอัดจอจริงๆแล้วนะครับอัดจอ ที่เป็นจอใหม่นะครับที่ผมเลือกมานะครับ นี่เลยครับก็จะ คุณภาพก็จะเป็นคุณภาพดีสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการใส่จอใหม่กันนะครับ ทีนี้ผมจะทำเร็วๆแล้วนะครับ อ่าครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนหน้าจอเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ สีสันสดใสสวยงามนะครับ ง่ายผมก็ฝากนะครับ ช่องของออมทรัพย์โมบายนะครับ พิมพ์คำว่าออมทรัพย์นะครับ โมบายนะครับผมค้นหานะครับ ก็จะเจอช่องของร้านออมทรัพย์โมบายนะครับ ฝากกดติดตามตรงนี้ ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ ในช่องของเราก็จะลงคลิปไว้ต่างๆมากมายนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมมือถือแล้วก็คำแนะนำต่างๆ เกี่ยวกับช่างซ่อมมือถือนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับผม ที่ช่องซ่อมมือถือกับร้านออมทรัพย์โมบายได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้การ แกะแล้วก็เปลี่ยนหน้าจอนะครับ Nova ห้า ที วิธีการแกะ ผมก็ได้อธิบายไปในข้างต้นแล้วนะครับ แกะค่อนข้างที่จะยากสักนิดนึงนะครับ ก็ผมได้ทำคลิปไว้เพื่อให้ตัวเองได้ดูในครั้งหน้านะครับ ที่ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนจะได้รู้ว่าจะต้องแกะตรงไหนก่อนแกะ ยังไงนะครับ ผมตรงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ร้านน้องซับมาบายเย้.